ท่านผู้ชมวันนี้เราเดินออกจากโรงแรมนะคะ นั้นทางเข้าโรงแรมแล้วนะ นี่เราเดินออกมา ตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณทุ่มกว่านะท่านผู้ชม ในวันที่ฝนตกนะ ลานตรงนี้ซึ่งปกติมันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วนะ ก็ไม่มีคนเลยนะ <laughs> เพราะว่าฝนตกมันเป็นลานโล่งนะคะ มันก็ไปนั่งที่ไหนทำอะไรก็ไม่ได้นะ คนก็เลยไม่มี ก็มีเพียงหอนาฬิกามืดๆตรงนี้นะคะ พอมองเห็นไหมคะ แล้วก็มีโรงแรมที่เราพักชื่อโรงแรมดรุกนะ ที่แบบไฟสว่างไสวนะ แล้วจริงๆตรงหอนาฬิกาที่เป็นจุดยุทธศาสตร์กลางเมืองเนี่ยมันก็จะมีร้านกาแฟสองร้านดังๆ ก็คือร้านชัมบาร่ากับทีจ้านะคะ ทีจ้านี่คือร้านกาแฟข้างล่าง ชัมบาร่าร้านข้างบนเป็นร้านอาหารนะ แล้วก็มีตรงนั้นนะที่เขียนว่า Tower Cafe นะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะมีทางเดินเล็กๆลงไปได้อีกนะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็เลยจะมาให้ดูบรรยากาศ เรามาภูฏาน สองสาม episode แล้วเราไม่เคยถ่ายกลางคืนให้ดูเลยนะท่านผู้ชม นี่ก็เลยมาถ่ายให้ดูนี่ต้นอะไรนะสวยจังเลย ต้นสีเขียวเนี่ยค่ะดอกหรือใบมันก็เป็นสีเขียวอ่อนๆออกขาวๆอะค่ะ เห็นชัดอยู่นะขณะกลางคืนนะคะ เงียบจริงฝนตกด้วย เอ๊ะหรือว่าเรากลับไปเอาเสื้อกันฝนดีไหมนะ ฝนตกพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้ใส่หมวกอยู่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ใส่หมวกอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าฝนตก แต่ว่าถ้าเกิดตกหนักกว่านี้สงสัยต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วล่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดู เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปบนอัฒจันทร์ตรงหอนาฬิกานะ พาไปดูข้างบน ว่าถนนเส้นหลักเนี่ย ในตอนฝนตกเนี่ยรถเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่ง ที่กรุงทิมพู โอ้ นี่ รถก็ยังติดอยู่นะผู้ชม รถก็ยังวิ่งเข้ามาเป็นสายเลยนะ วิ่งไปช้าๆนะ คือรถติดมากกว่าช่วงที่ฝนไม่ตกนะ ช่วงธรรมดาฝนตกรถติดรถขับช้าลงนะ ก็เริ่มเป็นเป็นเรื่องปกติเหมือนบ้านเรานะ แต่สิ่งที่ไม่ได้ยินเลยก็คือเสียงแตรนะคะ รู้สึกว่าหูไม่ต้องมีเสียงแตรรู้สึกมันสงบสงบนะท่านผู้ชมเนี่ยรถติดแต่ก็ใจเย็นนะ ไม่มีใครบีบแตรเลยแม้แต่คนเดียวนะ นะ แตกต่างโดยสิ้นเชิงจากบังกลาเทศนะ บังกลาเทศบีบแตรตลอดเวลาไม่บีบก็คงอยู่ไม่ได้นะคะ ให้ดูบรรยากาศนี่เห็นไหม รถก็มาเนี่ยติดนี่คือถนนเส้นหลักนะ ถนนเส้นหลักมาซิมลัมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือรถติด นี่นะให้ท่านผู้ชมดู นี่รอบๆนะหอนาฬิกาก็ไฟมืดนะคะแต่ว่าพอเห็นไฟจากร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็โรงแรมอยู่บ้างนะ แต่ที่สว่างเลยก็คือฝั่งนี้นะ เป็นถนนนะฮะ ที่มีรถวิ่งนะท่านผู้ชม รถวิ่งช้าๆนะฝนตกนะ ร้านอาหารก็พอมีบ้างนะจากต้นถนนเส้นไอ้นอซินลัมมาเลยนะท่านผู้ชมนะ มีร้านอาหารร้านขายเบอร์เกอร์ตะกี้เราก็ไปเดินดูมาไปกินมานะคะร้านขายเบอร์เกอร์ข้าวผัดบะหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดอะไรต่างๆนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำมาม่าเขาเรียกโคคาเนาะ ก็กินได้ยิ่งฝนตกเย็นๆแบบนี้นะกินอร่อยมากนะท่านผู้ชมเขาจะหั่นพริกสดใส่ไปด้วยอร่อยอร่อยเขาเรียกว่าซุปปี้นะโคคาซุปปี้นะท่านผู้ชม ใครสนใจก็ไปสั่งได้นะมีขายทั่วไปเลยแถวนี้มีอยู่หลายร้านมากนะคะเป็นร้านเหมือนร้านขายข้าวแกงอาหารตามสั่งบ้านเราอ่ะเป็นร้านที่จะหากินได้ง่ายๆนะคะ โอ้เย็นจังเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินกันไปร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งนะ อากาศแบบนี้แหละเหมาะที่สุดเย็นๆฝนตกๆนะท่านผู้ชมเพราะมาภูฏานครั้งไหนเนี่ยแม้ว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยพอตกเย็นก็จะหนาวทันทีนะ การไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นกินซุปร้อนๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีเหมือนขึ้นสวรรค์เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดฝนไม่ตกหนักกว่านี้เดี๋ยวเราจะพาเดินไปนะ เผื่อใครมาจะได้ไปหากินนะอยู่ในเมืองเลยนะคะจากหอนาฬิกาเนี่ยเดินไปประมาณสักสิบนาทีนะ ก็จะเจอร้านอาหารญี่ปุ่นดีๆ เอาไปพึ่งพายามที่หนาวเย็นหรือว่ายามที่หิวโหยฟังดูน่าสงสาร ได้นะคะ เอ๊ะฝนลงหนักคิดว่าเดี๋ยว <laughs> ขอเดินกลับโรงแรม ไปเอาเสื้อกันฝนดีกว่าค่ะ แค่หมวกไม่น่าจะไหวค่ะเพราะต้องเดินไปนะ เดี๋ยวขอกลับเข้าโรงแรมไปก่อนนะ ฝนตกน้ำก็แฉะๆท่านผู้ชมต้องถ้ามาก็ต้องเดินระวังระวังนะคะ ลื่นล้มเอาได้ง่ายๆนะคะ โอ้ฝนตกหนักกว่าเดิมแฮะ เดี๋ยวนะขอไปเอาเสื้อกันฝนก่อนค่ะ ท่านผู้ชมคะ ต้องเดินลุยฝนค่ะ ฝนตกหนักมากจริงๆนะคะก็ กลับไป เปลี่ยนเป็น เสื้อกันฝนเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนตกเยอะทีเดียวเลยแหละ นะ ก็เลย ต้องใส่เสื้อกันฝน นี้เราเดินเลาะมาอีกทางนึงนะทางไปร้าน ร้านญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูฝนดิ เห็นไหมดูไฟหน้ารถดูฝนตกดูกระแสลมกระแสฝน พอสมควรเลยนะคะ ตรงนี้ก็ดีนะเราได้เดินดู ร้านอะไรต่างๆไปด้วยนะ ที่ขายอาหารอยู่แถวนี้นะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็ยังมีเปิดอยู่คนก็เดินบ้างนะแต่ว่าฝนตกนะคะอย่างว่า ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ โหร้านนี้ ซี พี ไม่ใช่ ซี พี ที พี Restaurant ก็ดูดีนะดูน่าเข้าไปนั่งเหมือนกันนะคะเห็นแบบวัยรุ่นนั่งดื่มกันเต็มเลย โอ้นี่ร้านขายของที่ระลึกค่ะ ยังเปิดอยู่นะคะ เข้าได้แต่ไม่มีคนเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่เราก็เดินเลาะมาตามตึกนะมันก็มีหลังคาแบบ <laughs> อยู่ใต้ชายหลังคาเล็กๆนะคะก็โดนฝนนิดหน่อยนะ แต่ก็ยังดีกว่าโดนแบบไปเดินกลางถนนเลยนะเพราะว่าฝนมันลงค่อนข้างแรง นี่ร้านขายเบอร์เกอร์ นี่บันไดขึ้นไปข้างบนนะเป็นคาเฟ่เหมือนกันโอ้โหร้านขายของที่ร้านนี้ร้านใหญ่ครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพระนะ พระต่างๆนะ เป็นรูปตั้งโชว์ของโชว์อันนี้จะเป็นแนวแบบคล้ายๆแบบ ของแบบสักการะนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเดิน ไปลงทางนี้กันนะคะ ฝนยังตกเยอะอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ รถก็ติด หูตกเยอะทีเดียวแหละท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูไฟตรงที่สนามกีฬาตรงนั้นที่มีไฟสูงๆเป็นสปอตไลท์ใหญ่ๆนั่นคือสนามกีฬานะ ดูความฝน ฝนตกเยอะจริงๆนะคะ เหรอ ตั้งแต่มาทิมพูมาภูฏานเนี้ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ฝนตกเยอะที่สุดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเราขอ ดูรถเพื่อข้ามถนนก่อนนะคะ โอ้ อันนี้เป็นร้านขายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะท่านผู้ชม โอ้ฝนตก นู่นค่ะสนามกีฬา สนามกีฬาตรงนี้ความสำคัญก็คือว่าเวลา จัดงานอะไรสำคัญนะคะ จัดงานจัดคอนเสิร์ตจัดพิธีสำคัญก็ใช้สนามกีฬาแห่งนี้นะ เป็นสนามกีฬา stadium กลางกรุงทิมพูนะใหญ่ที่สุด นะคะ อุ้ย <laughs> สะดุดระวังกัน ตรงนี้ข้างล่างก็เป็นซูเปอร์นะอันนี้เป็นซูเปอร์ใหญ่ทีเดียวนะผู้ชม เนี่ยซูเปอร์ใหญ่ โอ้มีของขายเยอะเหมือนกันนะคะ ซูเปอร์ที่นี่นะถ้าเกิดท่านผู้ชมมีโอกาสได้เข้านะ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะหลายอย่างมาจากประเทศไทยนะคะ นี่มีร้านรองเท้าอยู่ข้างบนตรงนู้นนะคะ ของในซูเปอร์หลายอย่างมาจากประเทศไทยเพราะว่าก็นำเข้ามาจากไทยอะ่ะ แล้วถ้าเรามาซื้อที่นี่ก็คือ เรามา ซื้อของจากไทยกลับไปไทยอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นคิวแท็กซี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีแท็กซี่ที่เป็นแท็กซี่ไฟฟ้าด้วย แท็กซี่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะท่านผู้ชม อันนี้คือถ้าเกิดเราจะไปไหนนะ นั่งรถไปต่างจังหวัดไปเมืองใกล้ๆหรือไปเขตอื่นๆที่นอกกรุงทิมพูไปเนี่ยก็เหมาแท็กซี่ตรงนี้ไปได้นะคะ บางทีถ้ามีผู้โดยสารร่วมทางเดียวกันก็แชร์ค่าโดยสารกันไปนะ ถ้าไม่มีก็เหมานะคะท่านผู้ชม เป็นการ สัญจร แบบหนึ่งที่ได้รับการนิยมความนิยมมากเหมือนกันเพราะมันไม่ต้องรอนานนะคะ มาถึงถ้าเกิดมีคนไปยิ่งถ้าเกิดไปจุดสำคัญสำคัญเมืองใหญ่ๆก็ไปกันได้เลยนะ มีถึงดึกดื่นนะท่านผู้ชมแล้วราคาก็ไม่แพงมากนะคะ เคยลองนั่งแล้วนะ แล้วคนที่นี่เขาก็เป็นคนพุทธอ่ะค่อนข้างซื่อสัตย์อ่าอันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านี่ยี่ห้อ บี วาย ดี สีฟ้านี้ก็แท็กซี่เหมือนกันนะคะ คนพุทธค่อนข้างซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่บอกราคาเกินนะ ไม่ได้แบบโอ้ยนักท่องเที่ยวบอกไปเลยพันหนึ่งอะไรเงี้ยไม่มีนะก็จะบอกราคาที่ ก็ใกล้เคียงความเป็นจริงนะไม่ได้แพงกว่าปกติเลยนะคะ ท่านผู้ชมเดินกับเราไปเรื่อยๆนะ ฝนตก เสียงจะค่อยหายไปเรื่อยเพราะว่า อยู่บนที่สูงนะก็ต้อง พยายามหายใจให้มันสม่ำเสมอแล้วพอเจอฝนเข้าไปจมูกก็ตันไปข้างนึงนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า มีความลำบากในการเคลื่อนย้ายตัวเองไปมากนะ หายใจก็ลำบาก รถที่นี่นะ จอดให้คนข้ามนะคะ เนี่ยค่ะลงถนนแล้วเขาก็จอดให้คนข้ามได้เลยนะคะมารยาทดีจริงๆบ้านเราไม่เป็นอย่างนี้นะคะ บังกลาเทศก็ไม่เป็นอย่างนี้ แต่ที่นี่เป็นแบบนี้นะ หมายถึงว่า ในเรื่องของนิสัยใจคอ ความมิตรจิตมิตรใจเนี่ยที่นี่ถือว่าดีมากหลายอย่างดีกว่าบ้านเรา ความเป็นระเบียบวินัย หลายอย่างที่เจอมาบอกได้เลยว่าดีกว่าบ้านเรานะคะ เดินมาสักพักแล้วค่ะ แถวนี้ก็ยังมีโรงแรมนะคะ มีร้านขายของมีโรงแรม มีซูเปอร์อยู่บ้างประปรายนะคะแต่ก็จะไม่หนาแน่นเท่าเส้นเส้นในหลักเส้นหลักในเมืองตะกี้นะ เฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นตึกขาวๆตรงนู้นไหม ตึกขาวๆตรงนู้นสี่เหลี่ยมตรงนู้นนะคะอันนั้นคือ คือ เอ่อไปรษณีย์นะคะที่ทำการไปรษณีย์ ค่ะ ที่ทำงานไปรษณีย์ซึ่งตอนนี้ก็ปิดแล้วนะ มีพิพิธภัณฑ์อยู่ข้างในด้วยแล้วก็มีไปรษณีย์ชุดต่างๆขายหลายชุดสวยนะ เป็นชุดสัตว์ประจำชาติดอกไม้สัตว์ป่าดอกไม้ป่าเป็นชุดเกี่ยวกับราชวงศ์ของภูฏานนะเกี่ยวกับวัดวังต่างๆนะหลายชุดสวยมากนะคะ แต่วันนี้ปิดแล้ว และพิพิธภัณฑ์เล็กๆก็ นึกว่าเข้าฟรีนะท่านผู้ชมอย่าหลงกลไม่ใช่หลงกลหมายว่ามันไม่ได้เข้าฟรีพูดง่ายๆมันเสียเงินแต่ข้างในไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ ตอนนั้นเผลอเดินเข้าไปอ่ะร้านของที่ระลึกร้านนี้เราก็เคยมาซื้อร้านใหญ่นะอีกร้านหนึ่งท่านผู้ชม ตอนนั้นเข้าไปเพราะว่า คิดว่าเข้าฟรีเพราะไม่มีคนเฝ้านะ แล้วข้างในก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่คิดว่าไม่เสียตังค์ แต่พอเข้าไปเสร็จพอเดินออกมา คนเฝ้าเดินมาเก็บเงินทันทีนะ น่าจะประมาณ สองสามร้อย หรือ สี่ห้าร้อย นูตรัมอ่ะ ก็ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะก็รู้สึกว่าเออก็แพงอยู่เหมือนกัน โอเค ไปค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ตรงนี้บ้าน ตึกอะไรเริ่มน้อยลงแล้ว เริ่มไม่หนาแน่นมากแล้วนะคะ เริ่มไม่ถี่มากแล้ว ไฟอะไรก็ไม่สว่างเหมือนตรงนู้นใช่ไหม เพราะตอนนี้เราไม่ได้อยู่กลางเมืองแล้ว นี่ประตูเข้าหน่วยงานเลยสักหน่วยงานหนึ่งนะ อ๋อ นี่กระทรวงคมนาคมท่านผู้ชม เห็นประตูทางเข้าไหม เก๋ๆน่ารักดีนะคะ เนี่ยค่ะ เดินมาก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างหลายที่ก็ยังสร้างอยู่นะ แต่สุดท้ายมันก็จะไม่สูงนะ ลายๆก็จะประมาณนี้ขอบหน้าต่างขอบประตูยื่นๆนะฮะ เป็นลายๆสีๆแบบนี้ แล้วก็จะไม่เกินหกชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดินระวังนะคะหน้าฝน เพราะว่าค่อนข้างเละเทะพอสมควรนะคะ เย้ เปิดหรือเปล่านะ เปิดหรือเปล่านะ ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม ร้านที่เราพาท่านผู้ชมมานะ เห็นป้ายตรงนี้สีเหลืองๆเขียนว่าฮายาเตนะคะ ราเมง เป็นร้านราเมงที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในทิมพูนะ นั่นค่ะ ร้านอยู่ชั้นบนตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกัน ขึ้นไปกินกันค่ะ ฮัลโหล ร้านดูลึกลับนิดนึงนะ แต่ก็ มาได้ แนะนำนะฮะท่านผู้ชม นี่หาป้าย จะเดินก็ได้หรือจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะ แต่เราจะขึ้นลิฟต์ค่ะ นี่คือป้ายนะฮายาเตะ มีเบอร์ติดต่อด้วย อยู่ชั้นสองนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาแบบหิวๆ อยากกินอาหารญี่ปุ่นดีๆ แล้วก็อากาศเย็นๆ ก็เรียนเชิญนะคะ บรรยากาศเข้ากับวันนี้มากๆค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมออกมาจากลิฟต์ก็คือนี่ค่ะ เห็นภาพวาดแบบนี้ก็รู้เลยว่าเป็นประเทศญี่ปุ่น หรือไม่ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีสิ่งนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่ะ ดูเหมือน ต้นผ้าป่ากฐินนะ แต่ว่ามันก็คือแบบ I hope that I can Japan to Korea to vacation. I hope not see this. I am big fan of อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ อ๋ออ่านเร็วนะผู้ชมมีเวลาน้อยคือเหมือนกับเป็นเทศกาลของญี่ปุ่นน่ะเขาก็เลยมาทำด้วยเหมือนเทศกาลคือเอาต้นไม้มาตั้งแล้วก็ให้คนเนี่ยเขียนข้อความลงบนกระดาษสีต่างๆเพื่อเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่อยากเขียนความในใจอะไรก็ตามนะคะประมาณนี้เออเขาก็ยกญี่ปุ่นจิ๋วๆมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ห้องนี่เมนูนะคะติดอยู่ในหน้าร้านเลยนะท่านผู้ชม นะคะ มาเอาคนมากินได้ทุกอย่างยกเว้นสัตว์เลี้ยงและห้ามสูบบุหรี่นะคะเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะปิดวันอังคารอย่าเผลอมาวันอังคารนะท่านผู้ชมไม่ได้รับประทานนะนอกนั้นเปิดทุกวันนะ นี่ด้านนอกท่านผู้ชมดูตรงนี้สิ เห็นไหม เนี่ยไฮยาเทเนี่ยราเมงท่านผู้ชมเห็นไหมคะญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่งร้านเนี่ยแต่งเป็นไม้ๆเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นเลยนะคะ และนี่เราก็เข้ามาในร้านนะคะก็แต่งเป็นไม้ๆเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันร้านญี่ปุ่นนะ เสร็จแล้วเข้ามาในร้านก็มีสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีเข้าไปข้างในตรงนู้นได้อีกนะท่านผู้ชม ตรงนู้นเลยนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นประตูตรงนี้ไหม เมื่อก่อนร้านนี้มีแค่นี้นะแค่ประตูตรงนี้แล้วก็แค่นั้นโต๊ะประมาณสักสี่ห้าโต๊ะนะแต่กิจการดีมาก ขายดีมากนะคะก็เลยขยายกิจการก็คือมีโซนนี้ทั้งโซนนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นนะ แล้วก็โซนข้างในตรงนี้ด้วยนะคะเคาน์เตอร์คิดเงินกับครัวก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะผู้ชมในเวลาเวลาเพียงเปิดเพียงสักปีปีกว่าๆเนี่ยกิจการดีจนขยายร้านได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสั่งกันว่าสั่งอะไรกินมีเมนูแล้วทานบ้างนะคะ
Non-spicy half size.
โอเค นี่ท่านผู้ชม
Tonkotsu miso,
Yeah, spicy.
spicy one. Okay.
โอเค
Uh, full portion? Full, full okay.
Full,
Full portion. Okay, which one is the clear soup? This and this, right?
Yes, please.
The clear soup with the clear soup. Clear.
Oh, here, with this one.
This one.
Yeah.
This one is um
But uh, but uh, we get this one in non-spicy.
okay, that's fine.
Fine.
I have this half size.
Oh,
Okay. And then besides ramen, then we would like to have the um tuna roll.
tuna sushi.
Yeah, tuna sushi roll.
You want wasabi, sir?
Yes, please.
Uh,
And one chicken karaage.
chicken karaage.
Yeah. เอ่อเครื่องดื่มรับอะไรกันดีคะ
Uh, water.
Water, mineral water, big one or small one?
Big is
Big size?
Oh, that ขวดใหญ่ได้ big one. Big one, and then we share big size, please.
Big size? Big size one, chilled one.
Chill, yes, please.
Uh, together.
That's it.
That's all. Uh, tonkotsu without miso, cabbage topping, non-spicy half size one. Tonkotsu miso spicy full portion one. Chicken noodle non-spicy half size one. Tuna sushi with wasabi one. Chicken fry one and mineral water big chilled one.
Thank you. ท่านผู้ชมเราสั่งไปแล้วนะคะ มันมีราเมงหลายอย่างมากนะคะ เราสั่งแบบมิโซะซุป มิโซะราเมงอันนึงนะคะ แล้วอีกอันนึงเป็นทงคัตสึ แล้วอีกอันนึงคือแบบอยากกินแบบเขาบอกว่าน้ำใสๆเขาแนะนำอันนี้นะท่านผู้ชม เรียกว่าโทริราเมนนะคะ เป็นแบบน้ำใสนะ แล้วก็ สั่ง ทูน่าโรไปด้วย แล้วก็มีไก่ทอดนะคะคาราเกะนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะ ก็คือมิโซะสามชาม แต่เป็นแบบ half size ก็คือครึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยสองชาม และอีกชามหนึ่งเป็นแบบเต็ม ไก่ทอดหนึ่งชุด แล้วก็มี มีโรหนึ่งหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวด เดี๋ยวดูว่าราคาเท่าไหร่นะ อย่างอื่นก็มีนะท่านผู้ชมเขาไม่ได้มีแต่ราเมงนะคะเนี่ยดูสิ มีสลัดเนี่ยมีมันฝรั่งทอดนะคะ มีข้าว มีไอศครีมด้วยนะคะ มีมูส มีเค้กประเภทต่างๆนะ สั่งไปแล้ว เดี๋ยวรอดูอาหารนะคะ นี่ก็เนี่ยค่ะจะมีตู้แช่ตู้เครื่องดื่มตรงนี้นะ ก็สามารถสั่งเครื่องดื่มได้นะคะเนี่ย เครื่องดื่มก็มีแบบน้ำอัดลมนะคะ น้ำเปล่า โอ้ แล้วก็มีเบียร์นะคะ เบียร์ของภูฏานนะ นี่ก็แนะนำไปเลยแล้วกันเนี่ย เบียร์ภูฏานเนี่ยมีลักเกอร์สีฟ้านะท่านผู้ชม แล้วก็ดรุกดรุกเอ่ออีเลเขาเรียก eleven thousand นะ อันนี้นะสองอันนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นยังไง มีทั้งแบบแบบ can นะ แบบกระป๋อง แล้วก็แบบขวดอยู่ด้านล่างนะคะ คือกระป๋องเนี่ยจำได้ว่าถ้าเกิดเป็น eleven thousand สีแดงก็จะแรงหน่อยนะ ถ้าเป็นลักเกอร์สีฟ้าอันนั้นนะ กระป๋องสีฟ้าหรือขวดสีฟ้านั่นก็จะเบานิดนึงนะ แต่ถ้าถามเราที่เคยลองชอบลักเกอร์สีฟ้ามากกว่านะ เพราะว่ามันเบาๆออกหวานๆ สีแดง eleven thousand อ่ะมันแรง ดื่มแล้วก็คือถึงเลยไม่ต้องดื่มหลายกระป๋องเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันออกขมๆนิดนึงนะ ก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่พอดื่มไปหลายๆแก้วหลายๆกระป๋องแล้วก็อันไหนก็ได้นะคะ ดื่มได้หมดนะคะ มาค่ะท่านผู้ชม กับข้าวของทานเล่นเรามาแล้วนะคะ ก็คือไก่คาราเกะนะคะ ในรูปมีสี่นะ เราคิดจะมีน้อย พอมาจริงก็มีประมาณหกชิ้นนะคะ ส่วนโรลเนี่ยก็โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชิ้นนะท่านผู้ชมนะอ่ะลองดูว่ายังไง เดี๋ยวจะทานของทานเล่นกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะดูหน้าตาราเมงนะ หน้าตาไก่ทอดกับกับโรลดูโอเคนะ ดูดีทีเดียวคิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ มาชิมกันค่ะ นี่นะคะราเมงนะท่านผู้ชมมาแล้ว อันนี้แบบ half size นะคะ แบบครึ่งเดียว อันนี้แบบเต็มนะ อันนี้ตะกี้เป็นซอสเอ่อมิโซะนะคะ อันนี้เป็นมันเรียกว่าโทรินะ ก็แบบ half size ส่วนอันนี้เป็นทงคัตสึนะคะ นี่ก็คือ half size เหมือนกันนะท่านผู้ชมดูความแตกต่างนะ ระหว่าง half size กับแบบแบบเต็มนะคะ ก็เกือบครึ่งเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราสั่ง half size เพราะว่าเราสั่งของทานเล่นมาเยอะนะท่านผู้ชม ก็คือประกอบไปด้วยไก่และอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมนะ ว่าราเมงเขาขึ้นชื่อสมชื่อหรือเปล่านะคะ มารับประทานกันค่ะ โอ้ลองราเมงก่อนเลยค่ะ อากาศเย็นมากนะคะ ได้ทานราเมงเนี่ยดูสิ ชามเล็กนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมหิวนะ สั่งชามใหญ่นะ แต่ว่าเราไม่หิวแล้วเราสั่งของทานเล่นมาเยอะนะ ชามเล็กเดี๋ยวยกให้ดูนะ มีแค่นี้เลยจริงๆนะฮะบะหมี่หนึ่งก้อนนี้นะคะ แล้วก็หมดแล้วนะฮะ อืม อืมโทริราเมงอร่อยมาก น้ำซุป มีรสชาติ กระดูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อร่อยค่ะ รสชาติดี แล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะคะ อืม อันนี้รสจืดๆนะท่านผู้ชมเป็นน้ำใสนะจืดๆเค็มๆนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบทานเผ็ดเนี่ยตะกี้มีในเมนูมีที่เขียนว่า spicy ด้วยนะคะ ก็สั่งได้ แต่เผ็ดที่นี่ไม่แน่ใจว่าเผ็ดมากหรือเปล่า ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ อาจจะแบบออกรสแบบร้อนๆนิดนึงนะ เดี๋ยวมาทานกันต่อค่ะ อืมอร่อยจริง การันตียี่ห้อ ฮายาเตะใช้ได้เลยท่านผู้ชม สมกับที่เป็นร้านดังในทิมพู ที่ไม่ควรพลาดนะคะ แล้วก็ความเด็ดของร้านนี้อย่างก็คือว่า เส้นราเมงนะคะ ทำเองนะคะ เจ้าของร้านผู้หญิงเป็นคนญี่ปุ่นนะ เส้นทำเอง มันถึงอร่อยนะคะ ร้านดีๆในไทยบางร้านเส้นก็ไม่ได้ทำเองนะ อันนี้อร่อยกว่ามากนะคะ มาชิมไข่ นี่ไก่คาราเกะท่านผู้ชมชิ้นใหญ่มากนะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่เราเคยกินที่เมืองไทยมันชิ้นมันจะเล็กๆกลมๆกว่านี้นะ อันนี้ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ อืม อร่อย จะอร่อยมากกว่านี้ถ้ามีซอสแบบ ซอสมะเขือเทศหรืออะไรอย่างงี้ท่านผู้ชม แต่ทอดดี แห้ง นี่เจอแล้วค่ะ กินคู่ซอสมะเขือเทศสุดยอดเลย ทอดได้ดีแห้งมากนะคะ แล้วก็สุกทั่วถึงด้วยนะคะ
Come, let's go say happy birthday. See, see, let's go see happy. We'll go together. I'll say happy birthday to you just not right. She'll be so happy. Can we please? I'm just on this with support you. She makes sure I'm gonna leave you behind because I want to say happy birthday to her.
อร่อยค่ะ อร่อยมาก อ่าโอเคค่ะ บิลมาแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าบิลเป็นราคาเท่าไหร่นะคะ อ่ะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ มีราเมงสามชามนะสองชามหนึ่งเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งอีกชามหนึ่งเป็นเต็มนะคะ แล้วก็มีโรลนะคะหนึ่งชุด แล้วก็มีไก่ทอดคาราเกะชุดหนึ่งแล้วก็มีน้ำเปล่าขวดใหญ่หนึ่งขวดนะคะ ทั้งหมดนะคะ รวมแล้วเป็นยอดทั้งสิ้น ทั้งสิ้น ทั้งสิ้น ตึดึงตามนี้เลยนะคะ รวมเป็นยอดทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นูตรัมนะ ถ้าเกิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ อุ๊ยตายแล้วคิดเลขตกเลข เป็นเงินบาทก็ประมาณ สมมติพันแปดใช่ไหมก็ประมาณประมาณเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดถึงแปดร้อยบาทประมาณนั้นนะคะคร่าวๆนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าราคาใช้ได้นะคะ ไม่แพงนะคะแล้วก็ร้านที่บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็คนเต็มร้านนี้คนเริ่มทยอยกลับแล้วเพราะว่าเราก็กินสักพักแล้วนะคะตะกี้ตรงนี้โต๊ะฝั่งนี้เต็มหมดเลยนะ บรรยากาศแบบนี้รสชาติแบบนี้ได้กินราเมงที่คนญี่ปุ่นทำจากมือตัวเองเลย เป็นเส้นสดทำแท้ๆเนี่ย ถือว่าไม่แพงเลยค่ะ นะคะ นั้นไว้ก็ก็งั้น episode นี้ก็จบแค่นี้นะท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะคะ ลาไปก่อนกับร้านอาหาร ราเมงญี่ปุ่น แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยณกรุงทิมพู เป็นร้านโปรดร้านหนึ่งนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ